ที่นี่คือ สระหลวงที่บ้านดิฉันเองนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นยังไงคะเขาบริการประชาชนนะคะ ทำทางเดินพัฒนาทางเดิน ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจยามเช้ายามเย็นทุกคนก็สามารถออกมาเดินออกกำลังกายหรือมาพบปะพูดคุยกัน พาเด็กๆมาชมวิวให้อาหารปลาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้เป็นสระหลวงประจำอำเภอบ้านดิฉันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนู้นเป็นตลาดสดยามเช้าค่ะ ทุกคนค่ะ รอบบริเวณสระก็จะมีสระมีต้นไม้ <laughs> มีต้นไม้ อันนี้ต้นมะขามนะคะ คือเขาพัฒนาเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจให้ประชาชนค่ะ เป็นพัฒนาขึ้นมา แต่ก่อนนั้นจะเป็นสระเฉยๆค่ะ เป็นสระหลวงที่ทำกิจกรรมนู้นกิจกรรมนี้ลอยกระทงอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ตอนนี้พัฒนาขึ้นให้ความสะดวกสบายกับประชาชนมากขึ้นค่ะ เป็นที่ พบปะสังสรรค์กันยามเย็นยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยค่ะ วิ่งออกกำลังกายก็ได้ค่ะ เป็นสถานที่ที่ ดีมากค่ะ คือไม่รู้จะอธิบายยังไงนะคะ เป็นสระหลวงลอยกระทงก็จัดงานที่นี่แหละค่ะ ดิฉันก็เลยถ่ายเก็บเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าที่บ้านดิฉันมีสระน้ำที่สวยงามอะไรอย่างนี้ค่ะ <laughs> แล้วก็เป็นที่ออกกำลังกายได้ด้วยนะคะ ทุกคน อย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็พัฒนาบริการประชาชนขึ้นมาอย่างสวยงามค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันก็จะหยุดถ่ายนะคะ ให้มัน จะได้ไม่ลายตาเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ไม่งงนะคะเมื่อกี้ทำไลฟ์ไปแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทำคลิปนะคะ ทำคลิปให้ดูน้ำสักหน่อย จะได้เย็นตาเย็นใจกันอย่างนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเสียงดิฉันเข้าไปหรือเปล่านะคะ เสียงค่อยไปหรือเปล่าไม่ทราบค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ สระหลวงที่บ้านดิฉันเองนะคะ ใหญ่กว้างใหญ่มากเลยค่ะ กว้างใหญ่แล้วก็ทำเป็นที่พักผ่อนตากอากาศของประชาชนค่ะ ให้อาหารปลาก็ได้นะคะ มุมนู้นนะคะ ดิฉันก็ให้อาหารปลาได้ อาหารปลาบ่อยมากค่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินรอบบริเวณสระนะคะ ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายกันบ้าง มาวิ่งกันก็ได้ค่ะ แล้วก็มานั่งเล่นทักทาย นั่งกินขนมกัน นั่ง มานั่งให้อาหารปลากันอะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บริเวณรอบสระหลวงของบ้านดิฉันเองค่ะเพื่อนๆ เป็นทางเดินออกกำลังกาย เป็นที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีซุ้มเป็นซุ้มจุดๆอยู่สี่มุมเลยค่ะ เห็นไหมคะหลังคาแดงๆนั่นก็คือมีที่นั่งเสริมเยอะแยะเลยค่ะ ไม่แดดร้อน ตรงนี้ก็ไม่แดดร้อนนะคะ เพราะว่ามันมีต้นไม้บังอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีเสียงธรรมชาตินกกาก็ร้องอะไรอย่างนี้แหละค่ะ เป็นสระหลวงนะคะ เป็นสระหลวงที่บ้านดิฉันเองค่ะทุกคนค่ะ ดิฉันก็ถ่ายวิวนะท้องน้ำถ่ายอะไรให้ดูค่ะ มันสดชื่นดีค่ะ ไม่ทราบว่าภาพมันจะมืดไปหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วจะได้ถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ